สวัสดีครับวันนี้ ผมตองหนึ่งครัชซิ่งนะครับนี่มา นำเสนอเทอร์โบ เทอร์โบที่ร้านก็จะเป็นพวกเหมือนมิจิ 3,000เน้นแบบหลังถนนก็ได้อะไรก็ได้อย่างเงี้ยรถใช้งาน เป็นอันนี้เป็น ท้าย ถ้าเป็นสเปคเทอร์โบก็จะเป็นท้าย11ใบ ท้ายมี11ใบ หน้า7ใบ billet ยอดใบอยู่ที่49หลัง49สเปคเหมือนเพื่อนพวก 2,500 ไร้ข้างหรือ 2,500 เทอร์โบหัวฉีดปั๊ม โล่น้ำมันอย่างเงี้ยใส่ได้หมดครับ จะเน้นเป็นแบบว่าไล่ง่ายเป็นเทอร์โบที่ติด boost เร็ว ขึ้นอยู่กับการ remap หน้าตารางคันเร่งตึงไหม หัวเกียร์ตึงไหมระบบในรถองค์ประกอบในรถครบไหม เราก็จะ ค่าใส่ที่ร้าน ตัวนี้ พร้อมติดตั้งหน้าร้านเลย 14,500 บาท เราก็จะมีอะไรให้บ้าง มีอุปกรณ์ครบทุกอย่างครับ พวกสายไหลกลับท่อเลี้ยงแกน พร้อมติดตั้งแล้วก็ คอท่อหนึ่งเส้นคอนะเฉพาะคอนะครับนะ ก็จะเป็น นี่ประมาณนี้เทอร์โบเป็น body 3,000นี่ ถามว่า นี่ครับ body 3,000ฝาหน้าก็จะเป็น body ฝาหน้า 3,000 ตัวที่เป็นตัวแข่ง ตัวแข่งสังเกตดูเลยว่า ปากทางเข้าปากทางออกอ่ะ ที่อัดเข้าไปในอินเตอร์อ่ะมันจะค่อนข้างจะ ใหญ่หน่อยนิดนึงจะใหญ่หน่อยนิดนึงฝาทางเข้าเข้าฝาเราเข้าให้เรียบร้อยหมดแล้ว ทีนี้สำหรับ คนที่จะเอาไปติดตั้งเองเราก็มีชุดอุปกรณ์ให้ครบ ติดตั้งพร้อมติดตั้ง นี่ เข้าฝา โอเค ระยะฝาโอเค เทอร์โบพวกนี้นะเรามีประกันให้2 เดือน ประกันขาด ให้2 เดือน ก็ถ้าสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทางร้านได้เลย มีทุกสเปค ใส่ 1,900 ก็ใส่ได้แต่ต้องเป็น 1,900 ที่ค่อนข้างจะ เวทที่ทำเยอะหน่อยเหมือนไล่ข้างอารมณ์ว่าไล่ข้างเต็ม ใส่ได้ครับ เราทำมาเพื่อรองรับ รถที่ ทำน้อยแต่อยากใส่เทอร์โบที่โอเวอร์ขึ้นมา เพราะทุกวันนี้ไม่ต้องห่วงครับการ remap มันพัฒนาขึ้นทุกอู่มีการพัฒนามีการเปิดรอบที่เยอะมีการ เช็ค ระบบรถให้ลงตัวเปอร์เซ็นต์พัง มันเลยมีน้อยขึ้นเพราะ อู่ทุกอู่เก่งขึ้น เราก็เลยรู้ว่าการใส่เทอร์โบใส่ยังไงไม่ให้พัง ใส่กับรถประเภทไหนเพื่อให้วิ่งดี ผมก็เลย เอาเจ้านี่มา present นำเสนอดู ถ้าใครสนใจก็เข้ามาติดตั้งที่ร้านได้เลย 14,500 บาทพร้อมติดตั้งรับประกันขาย2 เดือน มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลยครับ หรือจะเป็น 16,500 บาทพร้อม remap เราจะมีชุดเซ็ตแต่ถ้า remap pure ๆอยู่ที่ 3,500 บาท 3,500 แต่ถ้าใส่พร้อมเทอร์โบเราจะค่า remap เราจะอยู่แค่ 2,500 พร้อมจูนเก็บนะ ก็ฝากไว้ด้วยถ้าใครสนใจยังไงก็ทักหรือติดต่อมาทางเพจเราได้เลย ครับวันนี้ก็ มีแค่มานำเสนอแค่นี้ เทอร์โบ